สวัสดีทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะพี่น้อง โอ้ย ป้าบ่ค่อยสบายค่ะพี่น้องนะคะ กินข้าวกันเด้อนะคะ เห็นบ่นี่ ป้าก็มีนะคะ ไข่เจียวนะคะ พี่น้อง ไข่เจียวฮ้อนๆ เลยนะคะ ผักอะไรน้ำพริกนะคะ พี่น้อง แจ่วนะคะ ทำเอง นี่คือพระเอกของเราเลยวันนี้ ไปสวนไทยมาค่ะพี่น้อง ก็เลยเห็นอันน่ะตำบักหุ่งนะคะ ตำถั่ว อยากกินค่ะพี่น้อง บ่ได้กินตำถั่วโดนแล้วนะคะ ก็เลย อู้ย ไปเอาปูออกมาค่ะพี่น้อง ยั่วๆ มาเลยค่ะ เพราะว่าใส่ถาดนั้นไม่ได้หรอกค่ะ มันเยอะนะคะ มึงดูเนี่ย กินคนเดียว เนี่ย ได้สามมื้อพุ้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ กินคนเดียวกินบ่หมดค่ะพี่น้องนะคะ แซ่บๆ ยั่วๆ กันเด้อ ตำถั่วสวนๆ สดๆ ก็มีผักลวกนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะพี่น้องนะคะ ไข่พะโล้นะคะ เป็ดพะโล้ค่ะนะคะ ป้าก็มีลืมผักสดค่ะพี่น้องเนี่ย ผักสด ผักสดนะ ผักสดค่ะพี่น้องนะคะ กินก็สิได้ไลฟ์สดต่อนะคะ เพราะว่าอะไรตอนนี้นะพี่น้อง มันก็ยังว่าแหละค่ะนะคะ เรื่องของป้ามันก็นะคะ ไอ้ขึ้นศาลแล้วนะคะ พี่น้อง ป้าก็เลยบ่ค่อยอยากจะเว้าหยังหลาย ป้าเจ็บคอ ป้าบ่สบายค่ะ แพ้ ภูมิแพ้นะคะ ป้าก็เลยแบบว่ากินข้าวเหนียวกันค่ะพี่น้อง ก็เลย <coughs> เดี๋ยวจะไลฟ์สดกันได้คุยกันนะคะ ป้าก็เลยมากินข้าวไปนำ หิวค่ะนะ เอฟซีที่ว่า โอ้ บ่ได้กินข้าวเป็นตาแซ่บยังผสมนะคะพี่น้อง ไปกินอันข้าวเหนียวไหมนะคะพี่น้อง ปากฮ้อนในยังอยากกินอยู่ค่ะนะ เพราะว่านานแล้วเราไม่ได้กินข้าวเหนียวนะคะพี่น้องเนี่ย จ้ำแม่มัน เอา พี่น้องเห็นบ่หน้ากล้อง จ้ำมันค่ะพี่น้อง จ้ำ จ้ำ หิว เป็นเวลาที่เที่ยงค่ะพี่น้อง เอาลืมซัดนาฬิกาค่ะ ทานหมด ลืมนะคะพี่น้อง นะฮะ เนี่ยนะพี่น้อง อู้ย ดูสิ ไข่เจียววะค่ะพี่น้อง ไข่เจียวแซ่บๆ เป็นภูมิแพ้พี่น้อง มันเป็นสิล่ะ ภูมิแพ้มันก็หายยากค่ะพี่น้อง เป็นได้หายเนาะ บางทีมันขึ้นจมูก ขึ้นหัว ขึ้นจมูกนี่จนว่าแบบปวดหัว ป้าเป็นรอบเดือนด้วยค่ะพี่น้อง เฒ่าแล้วปานนี้ยังเป็นรอบเดือนเซ้ยเนี่ย 57 แล้ว สิเซาก็บ่เซาจักเทื่อบัดนี้ เป็นหลายกว่าเก่า คิดว่ามันจะหายไปแล้วพี่น้อง กลับมาอีก มาเบิ่งรายการหมอนะคะ เขาบอกรายการหมอ หมอเขาบอกว่า คนที่มีอายุวัยทอง เป็นประจำเดือนแบบนี้ เป็นอายุหลายแล้วมันยังบ่หยุดเนี่ย ต้องให้ไปตรวจเลือดเบิ่งเด้อค่ะ เผื่อจะมีมะลงมะเร็งว่าซั่น โอ้ย เว้าเป็นตาย้านแท้ ฟันก็ไม่ค่อยดี แต่ก็ยังอยาก เป็นตาย้านเนาะพี่น้อง เพราะหมอบอกแบบนี้ไหม อันบวบค่ะ กดเช็ด เขาบอกว่าให้ไปตรวจสอบในเรื่อง ร่างกายคน คนที่ว่า สูงวัย อือฮึ เวลาเฮ็ดหยังว่าซั่นมันก็ บางคนก็บอกว่าฮอร์โมนสิขาดนั่นน่ะนี่ เดี๋ยวนี้นะพี่น้องเด้อ ต้องใส่ผ้าอนามัยรุ่นใหญ่อะ รุ่นหนาเลย มันซั่นเอาบ่อยู่ค่ะ เสียตัวก็บ่ได้เสียตัวจักเทื่อนะ 10 กว่าปีแล้ว มันก็ยังว่า เออ มันคือยังหัวหลุดบ่อยู่ซะดอก <laughs> ยังว่าพี่น้องนะ แต่ว่าร่างกายป้าแข็งแรงดีนะพี่น้อง ก็จะมีแต่ปวดหลังอย่างเดียว สุขภาพป้าแข็งแรงแล้วนะครับ ถึงบอกว่ารองานนี่แหละนะฮะพี่น้อง ฟันไม่มีค่ะพี่น้อง มาหังก็กินแต่ข้างหน้า โอ้ย เผ็ดกับพี่น้องขออภัย สุดหน้าสุดหลังอยู่ ข้าวเหนียวร้อนๆ กับพี่น้อง โอ้ย ยังว่าเราอยากไปบวชอีกพี่น้องเอ้ย มีหมู่ แต่ก็เป็นห่วงลุงใหม่ ห่วงน้องไก่ คิดถึงบ้าน เพราะเราไม่เคยไปนอนค้างที่ไหนนะฮะ แปลกถิ่น เขาก็เลยรู้สึกว่า เออ คิดถึงบ้านนะ ลุงใหม่เขาคิดถึงมากๆ เลย แต่เขาก็รู้ว่าเราไปวัด ป้าก็บอกสู่เพิ่นฟัง นั่นก็ดี เมื่อวานเครียดมากเลยพี่น้อง ใส่อารมณ์กับเลขาเมื่อวาน <laughs> เลขาจักสิรับได้บ่เด้อ อารมณ์บ่ดีแหม อารมณ์บ่จ่อย มันเป็นรอบเดือนแล้ว มันปวดหัว มันขึ้นมา มันอารมณ์เลือดมันตีแหมพี่น้อง พะโล้ค่ะ นั่งฮ้องไห้กับเลขา บ่มันเครียดเรื่องเขาต้องก็ดีหรอกค่ะ ป้าสบาย แต่ว่าป้าเครียดอีกเรื่องนึง เพราะว่ามันปวดหัว มันจะเป็นจังซี่อะ เวลาเขาเป็นรอบเดือนเนี่ย ป้าสิบ่สบายนะ เดี๋ยวก็หาย มันก็ดีแล้วค่ะ ก็เลยกินยาแก้แพ้ เพราะว่าแก้แพ้มันหมดนะคะพี่น้อง นึ่งแล้วไปซื้อยามา กินเม็ดเดียวหายเลย พยายามบ่กินยา เขาบอกว่าบ่ให้กินยาเป็นประจำ เพราะกินยาไอ้แก้ปวดหลังมันบอกค่ะพี่น้อง หาแก้ปวดหลังสินะ เรามันก็กินมันก็แบบ เดี๋ยวมันเป็นโรคไตโรคนั่นโรคนี่นะพี่น้อง ป้าก็เลย เออ พยายามบ่กินแล้วปล่อยให้มันปวด ก็เลยกินบรรเทาเนี่ย มื้อนี้อาการดีแล้วค่ะ ถ้าเป็นรอบเดือนนะ ป้าจะไม่สบายวันแรก 2 วัน วันที่ 2 พอดีแล้ว 3 ปั๊บหายเลย อากาศดีค่ะ สงครามอิสราเอล เขาบอกว่า คนไทยเสียชีวิตนะ เฮาก็แบบว่า แสดงความเสียใจเด้อค่ะพี่น้อง มันคนเฮาเนาะ ไปต่างแดนก็เพื่อหวังหาเงินหาทอง อยู่ประเทศบ่ดี มันก็สามารถเกิดปัญหาได้ เห็นบ่ มื้อป้าไปซื้อข้าวสารนะ สี่กระสอบ มาตุนไว้เลยค่ะ ไอ้เรื่องกินเนี่ยนะคะ เรื่องข้าวเรื่องนี้ป้าจะตุนตลอด บ่แม่นว่าเฉพาะตอนนี้นะคะ ป้าตุนตลอดเพราะป้าอยู่คนเดียว ข้าวเหนียวสองกระสอบ ข้าวสวยสองกระสอบนะ เพิ่งไปเอามาวันพระแล้วก็เดือนที่แล้วด้วยนะคะ ก็เลยเผื่อคนเฮามันฉุกเฉิน เวลามันหน้าหนาวจริงมันออกไปไหนไม่ได้ แล้วอยู่ไกลด้วย บ้านป้าอยู่ไกลตลาดนะ ไกลร้านไทย ไกลร้านไทย เป็นชั่วโมงชั่วโมงพี่น้อง ทั้งสองฝั่งเลย ป้าอยู่ระหว่างกึ่งกลางเมือง บ่ เขาเห็นบอกว่ากินปูอะจะมีนั่นมีนี่ ย้านอยู่กับพี่น้อง จักก็อยาก แต่ปูทะเลคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แม่นบ่พี่น้อง ปูทะเลแหม ฮะ น้ำปลาร้าของป้าอร่อยมาก ตำส้มตำแกงอ่อมหรืออะไรได้พอดี อร่อย ฟันไม่ค่อยมี เสียวฟัน เนื้อปู เวลากินไม่ต้องไปคิดว่ามีอะไร <laughs> กินนะ เขาบอก นานๆ กินทีหรอกค่ะพี่น้อง ส้มตำไม่ได้กินมาหลายเดือนแล้ว กับข้าวเหนียวอะ ป้าไม่ค่อยชอบ บางทีนานๆ กินทีนึงนะ เพราะส้มตำมันต้องมีเพื่อนกินถึงจะอร่อย โอ้ ปู อร่อย เนี่ยแหละป้ากินข้าวบ่มีมารยาทหรอกค่ะ ป้าถึงบ่อยากกินโซ่เท่าไหร่นะคะ กันกินนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำกินนะ ปูดปวดปวดปาดโลด นี่กินคำเล็กนะคะ เพราะว่าอะไร ฟันไม่ค่อยดี เพราะปกติเขาบ่ได้กินคำใหญ่ๆ สวดๆ ปานนั้นหรอกค่ะ เขากินโซ่เขากินใหญ่ๆ นะพี่น้อง นะ ร้อน ปากป้าเล็ก ปากไม่กว้าง เห็นบ่คะพี่น้อง ผักสดๆ แตงกวาจากสวนเจ้าของค่ะ สวนเล็กนะฮะ ได้กินย้อนอยู่เด้อล่ะพี่น้อง เห็นบ่ เพราะช่วงนี้คนไทยเขาก็ปลูกผักกินเอง ผักแพงนะคะ ถั่วเขาขายกำละ 5 บาทแล้วค่ะ 5 ยูโรเนี่ย เมื่อก่อนเขาขาย 3 กำ 5 เดี๋ยวนี้บ่ได้ค่ะ บ่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงหยังๆ เขาขึ้นดับเบิลเลย ของแพง มันต้องประหยัดค่ะพี่น้อง นะ เป็ดพะโล้ค่ะ มันเหลือเขาก็เนี่ยกินผู้เดียวค่ะพี่น้อง เขาก็อุ่น เพราะว่าทำไว้ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย ลุงแม็กทำงานเร็ว กินข้าวกันนะพี่น้อง เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ เอาตอนนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวกินข้าวแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์สดต่อ เจอกันใหม่จ้า